เอ้าเป็นไรอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไลฟ์กันด้วยนะ ใช่ไหมน้องบัวเราจะไลฟ์ไลน์
ใน TikTok นะคะ ขายของมีโปรโมชั่นเด็ดมาก น้ำพริกบอกเลยก็ได้โปรหนึ่งแถมหนึ่งไปซื้อกันนะคะ
โอเค และเขาปักตะกร้าอะไรเรียบกันเตรียมแล้วยัง จริงเหรออ่ะโอเคเราจะไลฟ์กันประมาณกี่โมงเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันนะ สักสองทุ่มครึ่งแล้วกัน แต่ว่าสองทุ่มวันนี้ คลิปตอนสองทุ่มนี่ first card มากโอ้โห first card ทีเด็ดมากทีเด็ดมากทุกคน
แม่ทิพย์พิธีเตรียมตัว
เพราะว่าพี่ธีเนี่ยเขาได้เจอกับ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเยอะ
โอเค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 มีคนบอกว่าทำไมมุมกล้องมันดูพาโนรามาเออใช่ ทำไมอ่ะทำไมแบบ มันกลายเป็นแบบนี้แกแล้วอ่ะ
อืม เออ เหมือนเหมือนศูนย์จุดหกเลย
นี่จะแก้มันยังไงดี อืม
วันนั้นที่กดเข้าไปดูเล่นๆกันแล้วเธออาจจะเผลอกด
เราตับเราปรับให้มันเป็นแบบเดิมแล้วอะ
เธอมาถือเธอมาจับไอวาบ้างดิ
อ่ะอ่ะ ไอวารุ่น
ชุดมามีกับลูกๆน่ารัก
จริงๆพ่อพ่อก็ใส่นะแต่มันตัวมันเล็กไป
อายะ อ๋อจะอุ้มเหรอ
รอบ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 
อ๋อนี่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  คุณย่ามาสุดร้อนๆ
คุณย่าเอาอะไรมากินน่ะเดี๋ยวไปดูสิ ไปดูคุณย่าสิ
ไปดูเดี๋ยวมันปีนขึ้นโต๊ะ ไอ้เดียว
ไอ้เหี้ย
แต่จะบอกว่าทีเด็ดไม่ได้อยู่ที่พี่ธีคนเดียวนะอยู่ที่น้องพีด้วยนะคลิปสองทุ่มวันนี้ ไม่นิดนึงก็ได้ถ้าใครเคยจำได้ว่าพี่ธีเรียกใครว่าคนสวย ใบแค่นี้แหละ
กลายเป็นแบบนี้ซะแล้ว
นะโบทำไมทำไมมันเป็นแบบ ซูมอย่างเงี้ย
คืออะไรอ่ะ หืมนี่ซูมอยู่เหรอคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมันดูเป็นแบบภาพมัน
อ๋อวายเหรอ
ซูมเออ
เออทำไมล่ะ ปกติมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เปลี่ยน มันต้องดูตั้งแต่ตอนไลฟ์ตอนแรกหรือว่ามันเพิ่งเป็น
มันเพิ่งเป็นตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานเออ
ช่วงหลัง
อ่ะเอาเป็นว่าบีมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกันสองทุ่มเอ๊ะกี่โมงนะ จะไลฟ์สองทุ่มครึ่งเหรอ อ๋อโอเคเจอกันสองทุ่มครึ่งนะคะในติ๊กเดี๋ยว TikTok ช่องไหน ช่องบีมออย Channel นะคะ TikTok บีมออย Channel นะจ๊ะทุกคนสองทุ่มครึ่งนะคะ เจอกันไปก่อนแล้ว bye